แล้วเขาจะมาฆ่าใครปะเนี่ยเดี๋ยวนะ
มึงแหละเมียมึงจ้างมาฆ่ามึง
อะไรอาจารย์
มึงเจ้าชู้
ผมเจ้าชู้เหรอโอ้โหทั้งหมดเลยเนี่ยเจ้าชู้
เดี๋ยวอย่าโยนดิ
อย่าโยนดิโยนดิ
มึงก็เปล่า
ไม่ใช่
มึงไปล้อเลียนเสียงอะไรวัดอ่ะ
ไม่ใช่นะไอ้หนู
ไอ้เหี้ยไม่ขำไอ้สัตว์เลย
อะไรอ่ะ มึงอย่าทำให้เขาตกใจดิไอ้เหี้ยปวดหัว
เฮ้ยใครเข้าไปคุยกับเขาได้ไหม
ผมก่อนเลย Hi how are you Callistus
อยู่แคลิปตัสอะไรออกมานี่เลยอยู่
แคลิฟอร์เนีย ทักไม่เป็นก็ขยันทักพี่ไปไฮแล้วเป็นสนิทเขาแล้วเหรอ ฮัลเล
ฮัลเล
มึงจะไปออกแขกไงเวร
วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 15 จอห์นวิกเตรียมสาดกระสุน
You go to Thailand มายังไงมายังไง
แค่ภาษาไทย
มอนเลยเวร
ถ้าข่าวว่าเขามาทางรถหรือเปล่าหรือว่ามาทางเรืออะไรถามทางเรือก่อนดีกว่าเผื่อเปิดเรือภาษาอังกฤษเขาเรียกพี่
อีโป
Go to Thailand อีโปใช่เหรอวะ น้ำภาษาอังกฤษอะ
Water
แม่น้ำอะ
Mother water
แล้วอย่างท่อน้ำอะ
Father water
หลังลูกน้ำอะ
แมงงองแงง
แมงงองแงง
รอเลยรอเลย
เฮ้ย
เฮ้ย